อ่ะก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ ผมห่างหายกันไปนานกับ The Angler Call of the Wild แล้วก็ช่อง GHMgamer ที่ทุกคนรักนะครับ เกมที่ผมรักและที่ช่องที่ทุกคนรักนี่ห่างหายกันไปนานมากเลยนะฮะอ่ะวันนี้เราตามชื่อคลิปนะครับ เราจะมาล่า Kalle Paul นะครับอ่า The Dominator นะครับ เป็นปลาระดับ Legendary นะครับ ของ Northern Northern Pike นะครับ น่าจะเป็นปลาระดับ Legendary ที่เป็นปลาประเภท Northern Pike อะนะฮะ ผมต้องเดินทางไปที่จุด mark นะครับ ที่ผม mark ไว้ประมาณ สอง กิโลนะครับ กับอีก หนึ่งร้อย เมตรนะเราต้องขี่รถไปเรื่อยๆนะครับ มาผมจะมาอธิบายให้ฟังกันว่า ตอนนี้มีอัปเดตอะไรบ้างใน patch ล่าสุดณปัจจุบันณวันที่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ วันนี้นะฮะ ก็ตอนนี้มีอัปเดตเยอะนะครับ ทั้ง local เป็นสินค้า local ของ map อ่า Trollspot นะครับ เป็น ดี แอล ซี ของนอร์เวย์ map เนี้ย แล้วก็มีปลาระดับ Legendary เนี่ยที่เรากำลังจะจะไปล่านะครับเป็น map อ่าของ map Trollspot นะครับเป็น Legendary ที่เพิ่มเข้ามานะฮะแล้วก็มีอ่าช่องแชทที่เปลี่ยนไป แล้วก็มีแอนิเมชันในการตกปลาที่เปลี่ยนไปเยอะมากๆนะครับห่างหายกันไปนานเลย ผมค่อนข้างที่จะยุ่งนะครับ ทั้งเลี้ยงลูกทั้งทำงานนะครับไม่ค่อยมีเวลามาอัดคลิปหรอกแล้วก็คือบ้านก็ยังไม่เหมาะกับการทำสตูดิโอนะครับ อัดคลิปหรือว่าอ่าอัดเสียงอะไรเงี้ยเพราะว่าเสียงรถมันผ่านหน้าบ้านบ่อยๆเนาะโอเค เราขี่รถกันไปต่อนะฮะอ่า location อยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณจากจุดเกิดเนี่ย จากจุดที่เราเกิดนะฮะ outpost หลักนะครับ Lake อ่ามันอ่านว่าอะไรเซิร์ฟเวอร์เหรอ Lake Server นะครับ อันหลักเนี่ย มาทางตรงนี้นะครับ เป็นทะเลสาบเล็กๆนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ทะเลสาบใหญ่เรียกว่าบึงดีกว่านะครับ เป็นบึงที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ในระดับหนึ่งนะครับ ไม่ได้ใหญ่แบบขนาดนี้นะฮะใหญ่น้อยๆนะครับ เดินทางมาด้วยรถนะครับ รถยนต์ก็ได้หรือเดินก็ได้แล้วแต่คุณจะสะดวกหรือไม่ก็ warp ถ้าเกิดคุณมาเปิด outpost ไว้แล้วนะฮะแต่ผมยังไม่ได้เปิดไงผมต้องมาจากข้างบนนะครับ ขี่ไปเรื่อยๆนะครับ อีกไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ อีกประมาณโลกว่าๆนะครับ โลครึ่งมา เรามาฝอยกันดีกว่า เกมนี้ ตอนนี้มีโหมดนะครับ ที่อัปเดตเป็นโหมดเนี่ยฮะไม่ใช่ไม่ใช่ third person นะครับ เป็นโหมดการมองเห็นที่มองออกไปหน้ารถนะฮะทำให้เราไม่ค่อยเมาหัวนะครับมึนหัวเวลาขับรถนั่นเองเนี่ยฮะมองไปตรงกระโปรงนะครับเหมือนเราเอาหน้าโผล่ไปตรงกระโปรงอ่ะเหมือนเอาคางวางไว้ตรงกระโปรงรถร้อนๆอ่ะนะฮะคางเราก็จะสุกก็ว่ากันไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราขี่ไปฮะวิวสวยนะฮะตอนนี้ปรับกราฟิกไม่ lag แล้วนะครับ เมื่อก่อนค่อนข้างที่จะกระตุกมากนะฮะ Trollspot กระตุกมากๆเลย มีอะไรอัปเดตอีกไหมอ๋อช่องแชทใช่ ผมบอกถึงช่องแชทด้วยนะครับ แล้วก็มีอ่าเรือก็เหมือนกันนะครับ สามารถ change camera ได้ไม่ใช่แค่รถอย่างเดียวนะฮะอีกนิดเดียวอีกโลนะครับ อีกโลสองร้อยเมตรนะครับใกล้จะถึงแล้ว ตอนนี้มันอัปเดตนะครับ อัปเดตคือวันแรกวันนี้เป็นวันแรกที่ Legendary เข้ามานะครับ แต่ไม่ไม่ได้เข้ามานานนะครับ คืออาทิตย์หนึ่งมันจะวน Legendary นะครับ สุ่ม Legendary เกิดใหม่นะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งหรือไม่ก็ หกวันเจ็ดวันประมาณนั้นนะฮะมันจะสุ่มใหม่แล้วมันจะมีสัญลักษณ์ Legendary ขึ้นเวลาเรา login เข้ามาในเกมนะฮะมันจะได้ยินเสียงแบบวึ้งหรือไม่ก็ตรงหน้าเลือกเมนู map นะฮะจะเป็นสีม่วงๆนะครับ ถ้าเกิดขึ้นขึ้นว่าสีม่วงแสดงว่า Legendary ได้เปิดให้เราตกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ เป็นอ่าข้อมูลจากทาง Discord ของเกมหลักเขานะฮะ เป็น location ที่บอกว่าตรงนี้น่าจะได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวผมมาเปิด outpost ก่อนเผื่อยังไงยังไงเราก็ต้องกลับมานะครับเผื่อเรา เหยื่อเราไม่พร้อมหรือว่าเบ็ดเราไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เผื่อแบบปลาตัวนี้มันกินเหยื่อใหญ่ไงแล้วเบ็ดเรากากหรือไม่ก็ มันไม่กินเบ็ดที่เรามีเหยื่อที่เรามีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อาจจะกินเหยื่อปลอมหรือไม่ก็เบ็ด jig นะครับผมเช็คก่อน ตรงนี้ตรงนี้ไม่มี outpost นะอ่ะใช่ป่ะตรงนี้ outpost ป่ะเนี่ย มีแต่ไม้ <laughs> มามีแต่ม้านั่งนะครับ ไม่มี outpost เลยนะฮะ ผมเอายังไงดี ผมต้องไปหา outpost เพราะว่าเหยื่อผมน่าไม่น่าจะพอ นะครับผมใช้เป็นเบ็ด เป็นเบ็ดอ่าเบ็ด casting นะครับผมผมไปใช้เป็นเหยื่อปลอม lure spinning ใช้สองทับหกอันนี้น่าจะได้นะครับ ใช้สามเออ พอดีเลยฮะ โอเค น่าจะพอดีเลยนะครับ ผมพกเหยื่อ swimbait มาพอดี เพราะมันกิน swimbait นะครับ กับอ่าเบ็ด grub นะครับ เป็นเหยื่อปลอมเบ็ด jig นะครับ grub grub เบ็ด jig อ่ะ อ่าผมเช็คก่อนครับ ผมลอง set grub เล่นๆก่อน เอา jig หัวนี้ อ่า มันจะกิน grub เนี่ยฮะ มันจะกิน grub เหมือนกัน แต่แต่น่าจะเป็น size size ต่ำกว่านี้ไม่ใช่ไซส์หกนะครับ ผมใช้เป็นเบ็ด เหยื่อปลอมแล้วกันนะครับ เซตเป็นเหยื่อปลอมนะครับ เอาอันนี้ แบกน้ำหนักเยอะๆยี่สิบกิโล สายน้ำหนักยี่สิบห้าโล แล้วก็เอาเป็นเบ็ด swimming size สามนะครับ เพราะมันตัวค่อนข้างที่จะใหญ่ เป็นปลาตัวนี้นะครับ ที่เราจะมาตกมาดู handbook กัน ตอนนี้เพิ่มระบบดูอ่าปลา legend ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ฮะตัวนี้ฮะ Kalle Paul นะครับ The Dominator นะครับ เป็น เป็นอ่าปลาประเภท legendary ของปลา Northern Pike นะครับ น่าจะใช่นะครับ รูปร่างคล้ายๆ Northern นะครับ อันนี้น่าจะเป็น Bullbot นะครับ เป็น legendary ของปลาดุกนะครับ Bullbot อ่า specify หรือมันอ่านว่าอะไรสปิสปิลไฟ specify น่าจะเป็นปลาอะไรปลาบีมหรือเปล่าฮะนี่ผมเช็คก่อน เป็นปลา น่าจะเป็น legendary ของปลา นี่ปลาตัวนี้นะครับ น่าจะปลาคาร์ปหรือเปล่า หรือไม่ก็ปลาเนี่ย Atlantic Salmon อ่ะ เป็นระดับ legend นะฮะ คือระดับ legend น่ะมันจะเป็นปลาพวกนี้แหละฮะ แต่มันแค่ มีหน้าตาที่แปลกประหลาดไปหน่อยนึง ตัวใหญ่ๆนะฮะ มันจะหายากนะครับ ตกยากมากๆ มันจะเหนือกว่าระดับ diamond นะครับ มันจะมีระดับอ่าธรรมดานะครับ silver นะครับ มี junior มีจู แล้วก็มี silver เอ้ย มี bronze มี silver มี gold มี diamond แล้วก็มีระดับ legend นะครับ legend นี่หายากสุดนะครับ swimbait เนี่ย jerkbait spinnerbait นะครับ ได้หมดเลย ผมแนะนำเป็น rank สามลงไปนะฮะ มา เรามาเช่าเรือลงไปกลางทะเลกัน เพื่อที่จะไปตก แล้วก็มีนี่มีอ่ามีของ local นะครับ ก็จะเป็นเรือรถแล้วก็ชุดแต่งกายเพิ่มมานะฮะ อย่างที่ผมใส่เนี่ยเป็นถุงมือของเขตของเขตโทสปอตนี่แหละฮะ มา ไปตรงนี้สามสิบห้าเมตร ผมพร้อมพอดีเลยดิบังเอิญเลย ผมไม่ได้เซตอะไรเลยอะไรมาเลย ผมรู้แค่ location อยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ เหยื่อที่ต้องตกแต่บังเอิญมันมีอยู่ในอ่าอยู่ในกระเป๋าผมพอดีนะฮะ นี่ถุงมือนี้ด้วยนะฮะ ที่เป็นของ local เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกัน แพทหน้า โอเค ไซส์สามผมเราจะลองดูนะฮะเหวี่ยงไป มาดูกันฮะกี่นาทีเราจะตกได้ปล่อยมันจมนะฮะตรงนี้มันสามเมตรเอง ผมจะใช้เป็นอ่าแล้วก็มีฮะเห็นไหมมันจะมี quick quick retrieve นะครับกด E ค้างไว้ มันจะดึงเบ็ดกลับมานะไม่ไม่มี cut the line นะฮะมันโกงเกินไปนะครับแล้วก็มี อ่านี่ฮะมีอ่า space bar จะเป็น jigging นะครับ jigging แบบไม่ต้อง jig มา jig เองเราไม่ต้องมา twist เองไม่ต้องมา jig เองนะฮะเรากดกด space bar มันก็จะอันนั้น twist ให้เองเลยนะเห็นไหมมันคอนกด control มันก็ spin เอ้ย twist twist ให้เองกด space bar ก็ jigging ให้เองนะฮะล่างซ้ายเห็นไหมมันจะง่ายนะครับต่อการที่แบบ ขยับเมาส์อะฮะมันเหนื่อยอะนะเอาเอาง่ายๆนะฮะโอเคเราจะขว้างใหม่นะครับนี่แอนิเมชันในการดึงเหยื่อกลับมาเอาไป สิบแปดเมตรนะฮะ ผมจะลองให้มันจมให้สุดนะครับ สามจุดสาม เมตรตื้นมากนะครับลองกดคลิกซ้ายค้างไว้แล้วก็กด control ค้างไว้ฮะเราจะ twist นะครับ twist จะแบบใส่สะโพกโยกย้ายอุ้ยติดแล้วว่ะไอ้เหี้ยเร็วเกินเร็วจัดท่านผู้ชมเฮ้ยหรือว่าจะได้เลย ผมปรับเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน สี่สิบห้า ห้าสิบ โอเคเหยื่อยัง เอ็น ยังเอาอยู่นะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันดึงไปยี่สิบเอ็ดเมตรแล้วว่ะ มันดึงไปไกลเกินนะท่านผู้ชม มันดึงไปไกลเกินครับผมปรับเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะความแรงในการ หมุนของรอกนะครับ อึ๊บเอาวะเอาวะสู้สู้ยี่สิบเมตรเฮ้ยผมรู้ว่าผมตกทีเดียวผมได้นี่ผมฮาเลยนะผมบอกตรงๆมาทีเดียวได้นี่ฮาเลยนะฮะ คือ Legendary อะฮะมันจะอัปเดตที่อยู่ใหม่ทุกๆเจ็ดวันนะครับ เนี่ยเป็นวันแรกที่คนมาเจอนะครับแล้วผมก็ตามมาเลยตาม location มาเลยว่าเออตรงนี้ได้นะก็เลยตามมาตามมาอย่างรวดเร็วนะฮะ ผมว่าน่าจะได้จริงๆว่ะท่านผู้ชมผมว่าน่าจะใช่แล้วมันหนักขนาดเนี้ยแต่มันสามสิบเมตรแล้วสิมันลากเรือผมไปไกลแล้วเนี่ย โคตรแย่เลยกลับมากลับมา กลับมาลูกกลับมา ปรับเป็นห้าสิบแล้วกัน กลับมากลับมากลับมาไอ้หนุ่มโอ้โหสู้สู้สู้ท่านผู้ชมดูดิโอ้โหโอ้โหเหยื่อ เหยื่อผมเบ็ดผมมันดูมันดูดิมันลากไปเรื่อยๆเลยหรือว่ามันจะไม่ได้วะท่านผู้ชมผมต้องเปลี่ยนเบ็ดปะ เฮ้ยไม่เอานะอุตส่าห์ตกได้อะอย่าขาดดิมันสี่สิบเมตรแล้วกลับมาไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มพลังมา อืม เอ้ยเอ้ยคือกลับมาว่ะกลับมาสามแปดแล้วสามแปดแล้วท่านผู้ชมสามแปดแล้วสามเก้าแล้วสามเก้าแล้วสี่สิบแล้วโอ้โหกำลังมันกำลังยื้อมัน กลับมา กลับมาโว้ย กลับมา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  เชี่ยขอร้องเหอะกลับมาเหอะขอร้อง กลับมากลับมาหนุ่ม สี่สามกลับมาละกลับมาละ กลับมากลับมาดึงดึงเรายื้อฮะเราปั๊มเราปั๊มปั๊มให้มันเหนื่อยฮะหมดแรงมันก็กลับมาสี่สิบละ กลับมาละกลับมาละกลับมาละอุ้ยมันดึงไปอีกแล้วไอ้เชี่ยชิบหายมันโหดจังวะปลาตัวนี้ กลับมา ลงไปติดเลยฮะท่านผู้ชมดูดิเกินไปบางทีลดหน่อยฮะลดความแรงของอ่าดึงการดึงรอกการหมุนของรอกหน่อย กลับมากลับมาห้าสิบโอ้โหแม่งไปเรื่อยๆเลยว่ะ กลับมากลับมาโอ้โหห้าสามครั้งฮะท่านผู้ชม ห้าสามครั้งดูยื้อดูยื้อดูยื้อดูมันยื้อผม กลับมาไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มพลังมะ ไวอาก้าเรียกพี่โอ้โห เชี่ยผมยื้อมันต้องยื้อมันกี่นาทีวะเนี่ย บ้า ส่วนผมไม่มีตังค์นี่ผมเอาตังค์ไปซื้อของ local หมดแล้วอะสินค้าสินสินค้าพื้นที่อะสินค้าใน map เนี่ยฮะ มันเฉพาะมีขายเฉพาะ map นี้ฮะ สินค้า local แม่งแพงด้วยซื้อเรือซื้ออะไรไป skin ไปหมดละเชี่ยเอามากลับมา โอ้ขอร้อง เรายาวได้แค่เจ็ดสิบเมตรนะครับเชือกอันนี้ กลับมากลับมากลับมาโอ้โหเหี้ยแม่ง หกสิบก็พอละ ไม่ไหวจริงว่ะท่านผู้ชมโอ้ผมดึงดึง ดึงดึง ดึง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 สู้ดึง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 ดึงสู้โอ้โหแม่งจะขาดแม่งจะขาดเอาให้ได้ กลับมาไอ้หนุ่ม legendary ตัวที่สองของฉัน ผมไม่ได้ตกปลา legend นานมากฮะตั้งแต่โกสตีนนะ ไม่ได้เล่นเกมนี้นานด้วยแหละ mechanic มันอาจจะเปลี่ยนไปนะ ปั๊มปั๊มไปเรื่อยๆฮะ ผมเมื่อยเมาส์มากเลยเมื่อยตุ้มมากเลย กูเลยเมื่อยตุ้มเลยห้าสามเมตรกลับมา อย่าอย่าหนีกลับมาไอ้หนุ่ม กลับมาแล้วกลับมาแล้วอุ้ยเชี่ยมันไปอีกแล้ว ห้าสิบสี่ห้าสามเมตรกลับมา กลับมา กลับมาโว้ย กลับมา กลับมา มันลากไปไกลจัดเลย แต่มันไม่ได้อยู่ลึกนะฮะมันลากไปไกลแต่อยู่ลึกลงไปแค่สองเมตรเองกลับมา อื้อหือ ผมยื้อเหนื่อยว่ะจริง กลับมา กลับมา เฮ้ยสี่สิบแล้วกลับมา กลับมาโว้ย กลับมา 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 กลับมาแล้วฮะกลับมาแล้วโอ้ยกลับมาว่ะกลับมายาวเลยรอบนี้ กลับมายาวๆเลยว่ะรอบนี้ กลับมายาวๆเลยว่ะรอบนี้ท่านผู้ชมจะได้ว่ะจะได้ว่ะเฮ้ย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 เอาว่ะเอาว่ะเฮ้ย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  legend เถอะขอร้อง ขอให้เป็นขอเป็นคัลลี่คัลลี่เผาคัลลี่เผา The Dominator คัลลี่เผาผู้ทำลาย มา turn ไประดับ legendary ดึงเฮียมันเกิน ถุงมือก็สวยเกินนะเป็นลายลายถุงมือโทรนะลายมือโทรนี่มาว่ะท่านผู้ชมเฮ้ยมันอ่อนแรงแล้วผมยื้อมันนานมากเลย นี่มาว่ะ ผมใช้เบ็ด patch เก่านะฮะเออตอนนี้มันมีเบ็ดที่มันโหดกว่านี้แล้วนะฮะเบ็ด patch ใหม่ มาว่ะ เชี่ยเอ้ยมาแล้วว่ะผมว่าใช่ว่ะผมว่าใช่ว่ะดูสีมันก็ใช่แล้วว่ะท่านผู้ชม ผมว่าใช่ว่ะเฮ้ย เฮ้ยมันมันสู้มันสู้มันสู้เฮือกสุดท้ายสิบสามเมตร มันเอามันเอา มันเอาว่ะท่านผู้ชมมันเอาว่ะ มันเอากับผมว่ะ เฮ้ยมันมามันมามันมาสิบสองเมตรเองเนี่ยกลับมาไอ้หนุ่ม หนุ่มพลังม้าโอ้โหยืนนานประมาณสี่ห้านาทีอะถ้าผมนับนาทีได้นะนับในในใจนะที่ผมเดากะเอานะ เอามา กลับมากลับมากลับมาแล้วกลับมาแล้ว มันเห็นเรือมันกลัวเรือฮะตอนนี้ อือหือมันเกินอะจริง มาได้ฮะโอ้โหผมอย่าดึงมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวสายสายเอ็นติดเรือขาดฮาเลยดึงตั้งนาน ติดเรือฮาเลยนะผมบอกให้ ผมว่ามันน่าจะแก้ละเมื่อก่อนมันติดเรือก็ขาดละอุ้ยดูดิ กลับไปเหลือสิบเมตรกลับไม้หนุ่ม กลับไม้หนุ่มเดี๋ยวพี่บัมให้พี่บัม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  บัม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  โอ้โหกลับไปอีกแล้วว่ะสิบสามเมตรโอ้โหไปสิบเจ็ดเมตรละ มันโหดจังไว้ตัวนี้ ไอ้เชี่ยดึงดึงดึงแรงเกิน กลับมา <laughs> แม่งไปนู่นแล้วยี่สิบเมตรอีกแล้วเชี่ยกลับมา มันมีแรงอ่ะท่านผู้ชม มัน aggressive จัดเลยอ่ะ ไปนู่นละชิบหาย ดึงดึงดึงเหยื่อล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 ่อ เป็นจังหวะฮะดึงดึงดึง บัมมันมาบัมมันกลับมา ผมจะไม่ยอมแพ้ว่ะ ผมจะขึ้นสุดลงสุดว่ะ ไปดึงเบ็ดขึ้นสุดลงสุดว่ะ ปรับเป็นหกสิบดีกว่ามันจะสู้ไหว ห้าสิบห้าพอฮะมันจะขาด ที่มันไม่มาว่ะท่านผู้ชม ที่มันมีแรงเยอะเกิน เมื่อกี้มันอ่อนแล้วให้เราแล้วแต่มันแบบมันเหมือนจะสู้อีกรอบฮะ เชี่ยไปแล้วหกสิบแล้วเมื่อกี้ กลับมาไอ้หนุ่ม มันไปแล้วสี่สิบเมตร เชี่ยเชี่ยเชี่ยจะขาด ดึงสู้จัดเลย ไปอีกแล้วฮะสี่สิบเมตรแล้วฮะ ไปไกลเลยรอบนี้ นี่เหนื่อยวะผมเหนื่อยมากเลยตกปลาตัวเนี้ย เชี่ย เอ้ย เอ้ย legend ปลา legend มันต้องอย่างนี้แหละฮะถึงจะสมศักดิ์ศรี legend ไง บัมให้มันหมดแรงอ่ะบัมเรื่อยๆฮะ มาละมาละมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย ไปอีกแล้ว ผมต้องเปลี่ยนเบ็ดใหม่แล้วก็เปลี่ยนรอกใหม่เอาจริง ผมควรเปลี่ยนรอกใหม่รอกนี้มันไม่ไหวแล้วฮะ รอกมันรอกมันเป็นตัว top จริงๆตอนตอนตอนนี้ไม่ใช่ top แล้วฮะ ต้องเปลี่ยนใหม่ตัว top กว่านี้มี top กว่านี้อีกสี่ตัวฮะเท่าที่ดูมา มาโว้ยแม่ย้อยกลับมา ไปอีกแล้วขอร้องกลับมาไอ้หนุ่ม กลับมาเถิด ดูความมันนี่ฮะ นี่แหละฮะเกมตกปลาที่ผมชอบ มาวะ มาละมาละมาละไปอีกละไอ้เหี้ย โอ้โหเหนื่อยว่ะจริง เมื่อยแขนฮะ เมื่อยเมาส์เนี่ยคลิกซ้ายค้างไว้คลิกขวาค้างอีก มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะโอ้ยมาแล้วมาแล้วมันเหนื่อยแล้วฮะมันเหนื่อยแล้ว กลับมาแล้ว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  ปั๊มมาเรื่อยๆฮะปั๊มเรื่อยๆ ปั๊มเรื่อยๆฮะปั๊มเรื่อยๆ ปั๊มเรื่อยๆปั๊มเรื่อยๆว่ะเอาว่ะเอาว่ะมาว่ะ มาว่ะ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  มาต้องดึงเร็วๆฮะดึงให้เร็วๆฮะจังหวะนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันอ่อนแรงแล้วฮะตอนนี้ เฮ้ยระวังเฉยๆพอให้มันไหลมา มันเหนื่อยแล้ว มาหนุ่มมาหนุ่ม เรื่อยๆแล้วว่ะ โอ้ยยื้อสองรอบอะฮะมันไฟสองรอบมัน aggressive สองรอบแค่นั้นแหละฮะ แล้วมันก็จะอ่อนแรงให้ถึงเราสิบสามเมตรแล้วหนุ่มกลับมากลับมา มาเร็วมาอยู่ในตู้กระจกมาอยู่ในตู้ปลาพ่อเร็ว โอ้ยเหนื่อยเหลือเกินมาแล้วฮะ มาแล้วฮะน้องมาแล้วฮะน้องมาแล้วฮะ มาข้างหน้าเราแล้วสามเมตรแค่นั้นฮะท่านผู้ชมสองเมตรแค่นั้นฮะไอ้เชี่ยแม่งดื้อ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  แม่งดื้ออีกแล้วไอ้สัตว์แม่งไปไหน ห้าเมตรมันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้วท่านผู้ชม เจ็ดเมตรขึ้นมา โอเคไปอีกแล้วไอ้สัตว์ไม่เห็นเรือแม่งไปตลอดเลยวะเฮ้ย มึงขึ้นมาอย่าเพิ่งไป อืม ขึ้นมา นิดเดียวเออมาแล้วไอ้เหี้ยไปอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย ขึ้นมา <laughs> เห็นอยู่ข้างหน้าฮะเอาสวิงช้อนได้ไหมเนี่ยมีไหม ดี แอล ซี สวิงอ่ะ ขอร้องละแค่นี้เองหนุ่มแค่นี้เองหกเมตรอย่าดื้อเลยอย่าดื้อให้มากเลยขอร้อง อืมนิดเดียวเองขอร้อง โอ้ปากเวอะหมดแล้วมั้งถ้าเป็นชีวิตจริง มา โอเค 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 เออ เอ้ย เหนื่อย เนี่ยผู้ชมท่านผู้ชมลุ้นแทนผมไหมฮะนั่นแหละผมก็ลุ้นแทนท่านผู้ชมฮะ ผมเหนื่อยออกมาแล้วฮะหนึ่งเมตรเฮ้ยขึ้นมาขึ้นมา มา วู้ ฮะกด spacebar เพื่อจับนะฮะ โอ้ my god โอ้ แคปไปหนึ่งช็อตฮะ โอ้เหนื่อยจริง ตัวนี้นะครับ สิบนาทีอะทุกคน <laughs> ตกไปสิบนาทีอะ ใช้ swimbait นะครับ temperature นี่คืออะไรอะ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ อันนี้ผมไม่รู้นะอันใหม่อะน้ำหนักยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้าจุดห้าหกโลเกือบสามสิบโลนะครับ ความยาวนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองเซนติเมตรนะครับสกอร์ สามพัน สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับใช้ swimbait ตก โคตรเหนื่อยเลยคุณผู้ชม โอ้ เหนื่อยจริงตัวใหญ่ใหญ่ โอ้สวยมากโอ้โหดูดิ สุดจริงว่ะยื้อสิบนาทีอะตกปลาสิบนาทีของจริงฮะเนี่ย สวยจริงๆสวยจริงๆ โอเค โอเคฮะ ผมกดอะไรวะเมื่อกี้ กด tab โอเค กด enter ค้างไว้นะโอเค มีระบบใหม่นะครับ มีมีเวลาจะจับปลากด space bar นะครับ แล้วก็ อ่า อ่าเหนื่อยจริงท่านผู้ชม มีคน congratulation ผมด้วยนะฮะ thank you man thank you as นะครับ มีคน congratulation ผมนะฮะ โอ้ย โอ้ยเหนื่อยมาก ปวดแขนปวดนิ้วนะฮะ เขาน่าจะรู้แล้วแหละว่าผมตกอยู่ตรงนี้นะครับเขาจะกลับมากันละ กำลังขี่รถมานะว่ามีปลา legendary อยู่ตรงนี้นะ มาตกได้นะเพื่อนอะไรอย่างนี้ แต่ก็ตามมาครับเพราะว่าในเซิร์ฟเขาประกาศนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมเมื่อยมากเลย ผมเมื่อยมือข้างขวามากเลย ผมยื้อสิบนาทีอะนะครับ ใครอยากตกก็มาตรง location ตรงนี้นะครับ ต้องมี ดี แอล ซี ก่อนเนาะ Norway Reserve นะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ขี่รถนะครับ มาข้างล่าง เหนื่อยจัดเลยฮะ ตรงนี้มันจะตกได้ปลาอะไรบ้างเนี่ย brown trout bullhead catfish เนี่ยฮะ grayling ปลา grayling Arctic char burbot Atlantic salmon นะครับ โอเค มีคนมาละ เขารู้ว่าผมตกได้ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ใครอยากตกก็เชิญมาได้นะครับ มาเก็บ Legendary นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมนะฮะ โห สวยจริงว่ะ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าครับ